ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แหลมกลับมาโหด ถล่มไมค์กองยก 3 เสี่ยฮุยดันอีก 2 ไฟต์ชิงแชมป์โลก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 แหลมศรีสะเกษอดีตแชมป์โลก 2 สมัยกลับมาเคาะสนิม โชว์ฟอร์มโหดถลุงกำปั้นแรงงาน ไมค์ พ.ธวัชชัย กอง 3 ครั้งก่อนกรรมการจับแพ้ในยกที่ 3 เสี่ยฮุยขอดูฟอร์มอีก 2 ไฟต์ก่อนส่งเขย่าบัลลังก์โลกสมัยที่ 3 เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลก 2 สมัยที่เหลือเวทีไปนานกว่า 5 เดือน กลับมาขึ้นชกอุ่นเครื่องกำหนด 8 ยกกับไมค์ พ.ธวัชชัย อดีตแชมป์ IBF เอเชีย ในการแข่งขันรายการ NKL Boxing ที่สนามกีฬาทูปะเตมีเมื่อวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา โดยเกมการชกนั้นศรีสะเกษเดินหน้าเข้าใส่ไมค์ตั้งแต่ยกแรกตามสไตล์ถนัด แต่ไมค์ยังหนีได้เร็วและออกมาตอบโต้ได้ในเป็นระยะระยะ เจ้าแหลมยังดูอึดอัดไปบ้างในช่วงแรกเพราะไม่ได้ขึ้นสังเวียนนาน แต่พอถึงยก 2 ก็เริ่มไล่ล่าเร็วขึ้นต่อยล่างสลับบนไปเรื่อย ไมค์ก็มีเถียงตลอดเหมือนกับว่าเป็นงานยากของอดีตแชมป์โลก 2 สมัยขวัญใจชาวไทย ทว่าในยกที่ 3 ไมค์พลาดโดนหมัดซ้ายของศรีสะเกษเข้าเต็มปลายคางถึงกับลอยละลิ่วลงไปให้กรรมการนับ 8 แต่ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ ขณะที่เจ้าแหลมไม่รอช้า เดินเข้ายิงหมัดตัดชายโครงจนไมค์ต้องทรุดลงไปให้กรรมการนับเป็นครั้งที่ 2 อย่างไรก็ตามนักชกขวัญใจคนจนก็ยังกัดฟันลุกขึ้นมาสู้อีกด้วยหัวจิตหัวใจที่เกินร้อย ศรีสะเกษไม่ปล่อยให้นาทีทองหลุดออกไป เข้าตุ้ยชายโครงอีกทีจนไมค์ทรุดลงไปอีก คราวนี้กรรมการห้ามบนเวทียุติการชกลงทันทีเพราะเห็นว่าไมค์ไม่อยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อได้แล้ว การชกจบลงในยกนี้นี่เอง ทางด้านเสี่ยฮุยนายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์บอสใหญ่ของนครหลวงโปรโมชั่นเปิดเผยว่าศรีสะเกษยังมีพลังหมัดที่เฉียบขาด แต่ยังคงต้องดูร่างกายอีกหน่อย รวมทั้งการทำน้ำหนัก คิดว่าต้องให้อุ่นเครื่องอีก 2 ครั้ง ถึงจะพร้อมในการกลับมาล่าเข็มขัดแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 3 ตอนนี้อันดับโลกอยู่ที่อันดับ 4 หากโชว์ฟอร์มได้ดีอีก 2 ครั้ง มีโอกาสขึ้นไปถึงอันดับ 1 อยู่ที่ว่าคู่ชกคนต่อๆไปจะมีคุณภาพมากแค่ไหน ซึ่งหากตนคิดว่าพร้อมแล้วก็จะคุยกับทางแมทช์รูมทันที ในไฟต์สุดท้ายตามสัญญาที่เหลืออยู่ นี่จะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายของศรีสะเกษแล้ว โดยไฟต์ต่อไปนั้นจะให้อุ่นเครื่องต่อเนื่องในรายการ NKL Boxing ในวันที่ 29 เมษายน 2566 นี้ ส่วนคู่ชกจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยนั้นต้องพิจารณาอีกที ก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับศรีสะเกษด้วยนะครับ ว่าจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกหรือไม่